ครับ สวัสดีครับ ผมขอแนะนำตัวเองนะครับ ผมสุทธิชัย พนิษฐ์นรากุลนะครับ ที่ออฟฟิศผมก็เรียกเฮียหยีนะฮะ ก็เฮียหยีก็เป็นเฮียหยีใจดีนะครับสำหรับน้องๆนะครับ ก็เรามีเรามีความรู้สึกว่าถ้าที่ทำงานมีความสุขเนี่ย มันก็จะทำให้ทุกอย่างดีนะครับ แล้วเราก็สังเกตว่าเงินเนี่ยมันอยู่หลังความสุขเสมอ เพราะฉะนั้นคือถ้าที่ทำงานใดที่มีความสุขเนี่ยเงินมันอยู่ข้างหลัง เราก็จึงต้องทำให้ทุกคนมีความสุขในการทำงานก่อน อันนี้เป็นมอตโต้ของบริษัทเราในปัจจุบันนะครับ ชีวิตผมก็ชาวบ้านธรรมดานะครับ ที่ทำมาแล้วสิบกว่าอย่างนะครับ ก็ล้มลุกคลุกคลานสำเร็จบ้างล้มเหลวบ้าง ส่วนใหญ่ล้มเหลวนะครับสำหรับตอนต้นนะครับ จนวันหนึ่งเราประสบความสำเร็จเนี่ยก็เกิดจากการที่เราไม่ยอมแพ้ นะครับ กว่าจะสำเร็จได้อายุสี่สิบกว่าเข้าไปแล้วนะครับ ก็ยังดีครับที่อายุสี่สิบกว่าไม่ไปสำเร็จตอนอายุ เจ็ดแปดสิบ นะครับสำเร็จตอนอายุแปด เจ็ดแปดสิบเนี่ยไม่มีเวลาใช้เงินแล้วครับ อีกแง่มุมหนึ่งของความน่าสนใจนะครับ ก็ผมเองเนี่ยไม่มีพื้นฐาน ทางด้านเบเกอรี่มาก่อนนะครับ เราเรียนทางด้านถ่ายภาพและภาพยนตร์ ทำงานมาแล้วกว่าสิบอย่างนะครับ แต่ด้วยความพยายามนะครับที่เราจะต้องเรียนรู้นะครับ จากที่เราไม่รู้เลยว่าแป้งสาลีเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เนยมีกี่ชนิดนะครับ จนวันหนึ่งเนี่ยเราประสบความสำเร็จได้ นะครับ ก็จากความมุ่งมั่นและก็ตั้งใจนะครับ The Waffle นะครับมีสถานะทางธุรกิจค่อนข้างดีนะครับ ถ้าเป็นธุรกิจเบเกอรี่ด้วยกันหรือทำแฟรนไชส์เกี่ยวกับวาฟเฟิลด้วยกันเนี่ยบริษัท The Waffle เราก็จะมี Market Share อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งก็ถือเป็นเบอร์หนึ่งอยู่แล้วนะครับ ครับ ก็ยอดขายเดือนละกว่า หนึ่งล้านชิ้นนะครับ จริงๆก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ ที่จะมีสินค้าตัวเดียวนะ ตัวเดียวเลยแล้วขายเป็นล้าน ภายเป็นล้านชิ้นนะครับ ภายในหนึ่งเดือน เราลองคิดดูง่ายๆนะวาฟเฟิลชิ้นละสิบห้าบาท นะครับ หนึ่งล้านชิ้นต่อเดือนก็คือ สิบห้าล้านบาทต่อเดือน ปีหนึ่งเราก็ขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบล้านบาท วาฟเฟิลเพียงอย่างเดียวนะครับ เป้าหมายในอนาคตนะครับ เราอยากให้วันหนึ่งเนี่ยเวลาที่เราเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยเราเห็น The Waffle เนี่ยมีขายอยู่ในหลายๆประเทศทั่วโลก มีคนยืนต่อแถวซื้อขนม ขนมซึ่งคนส่วนใหญ่คิดว่าเป็นของฝรั่ง แต่ท้ายท้ายท้ายจริงๆแล้วเนี่ย The Waffle เป็นของคนไทย เป็นของคนไทยนะครับ ครับ The Waffle ของเรานะครับก็มีรางวัลนะครับมากมายนะครับเป็นการการันตีคุณภาพมาตรฐานของธุรกิจเรานะครับ ก็รางวัลที่เราภูมิใจนะครับก็มามาจาก กระทรวงพาณิชย์นะครับหลังอันนี้เป็นรางวัลคุณภาพมาตรฐานแฟรนไชส์ดีเด่นทางด้านยุทธศาสตร์องค์กรนะครับ นะครับถัดมาจะเป็นรางวัลของกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ อันนี้เป็นรางวัล เอส เอ็ม อี แห่งชาติ ซึ่งเราเพิ่งได้เมื่อปีที่แล้วนะครับ นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นรางวัลอีกอันหนึ่งนะครับ เป็นรางวัล เค เอส เอ็ม อี Award นะครับ เป็นรางวัลที่เราได้จากการออกรายการ เอส เอ็ม อี ตีแตกนะครับ ทางไทยทีวีสีช่อง ห้า นะครับ เมื่อ สอง ปีที่แล้ว อันนี้มีผลต่อธุรกิจอย่างมากนะครับทำให้คนได้รู้จัก The Waffle ว่าเป็น Waffle ของคนไทยนะครับ ส่วนมาตรฐานทางด้านการผลิตนะครับ ที่บริษัทเราก็มีมาตรฐานการผลิตนะครับ จากได้รับการรับรองจากบริษัท Moody Investor นะครับ ซึ่งมาตรฐานการผลิตเราได้รับทั้ง จี เอ็ม พี และ เอ ซี ซี พี นะครับ เพื่อให้ทุกคนมั่นใจว่าเราจะปลอดภัยในการบริโภคสินค้านะครับ รวมทั้งเครื่องหมายฮาลาลเราก็ได้ทำเครื่องหมายฮาลาลด้วยนะครับ ผู้ที่เป็นมุสลิมก็สามารถทานขนมเราได้อย่างสบายใจ อันนี้เป็นมาตรฐานกับรางวัลที่บริษัทเรามีนะครับ แต่ท้ายสุดนะครับความพยายามจนถึงที่สุดเนี่ยมันนำมาซึ่งความสำเร็จนะครับ จนวันนี้เราได้ The Waffle นะครับ ขนมฝรั่ง สูตรไทยนะครับ ที่ครองใจคนไปทั่วโลกครับ